กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายเบิดสุขุสุคนพี่น้องเจ้าค่ะมื้อนี้พัชชาจะพาพี่น้องมาเฮ็ดขันหมากเวงจากกีบการะเวกจ้ะอันนี้คือกีบการะเวกเด้อพี่น้องเด้อ นี่จ้ะ วิธีพับกีบการะเวกเนาะพี่น้องเนาะ พับทบเครื่องแนวนี้จ้ะ พับทบเครื่องแนวนี้เด้อหลังจากนั้นก็พับ ทางแข็งนี้มาก่อน แล้วก็พับทางอ่อนทางปลายนี่กลับมาทางนี้ แล้วเราก็พับตัวนี้กลับคืนมาตรงกลางนี่จ้ะ ใช้สเตปเปิลแม็กไว้ ตัดส่วนเกินออก เราก็จะได้กีบการะเวกเนาะพัชชาจะมาดัดแปลงเฮ็ดบักบิ่งพี่น้องจ้า นี่เบิ่งในกันซาซาพับทบใบตอง พับเฉียงมา แล้วก็พับทางนี้กลับคืน มาแนวนี้ พับตัวนี้กลับมาไว้กึ่งกลางนี่จ้ะ นี่สเตปเปิลแม็กไว้ ง่ายบ่พี่น้องจ๋า นี่จ้ะพับทบครึ่ง อันนี้ทางหัวใบตองนี่ทางแข็งนี่พับมาก่อน หลังจากนั้นก็พับทางปลายใบตองทั้ง ใบตองทางอ่อนพลิกกลับคืนหลัง พับมากึ่งกลางนี่สเตปเปิลแม็กไว้ตัดส่วนเกินออก หลังจากนั้นก็จะเฮ็ดกล้วยยอดใส่ใบตองสองใบซ้อนกันไผที่ซ้อนสามใบสี่ใบก็แล้วแต่เด้อจ้ะพี่น้องจ๋าแล้วแต่ผู้มากเนาะบางคนเขาเจ้าก็ซ้อนสามซ้อนสี่ได้ จ้ะก็ม้วนลงมาเป็นกล้วยยอด ไผมักใหญ่ก็เฮ็ดใหญ่ ไผมักน้อยก็เฮ็ดน้อยจ้ะ ก็สิได้เป็นกล้วยยอดพี่น้องจ้า หลังจากนั้นเราก็ใช้สเตปเปิลเฮาแม็กเข้าไปรูด นี่สเตปเปิลถ้าบ่ดีแท้นี่แม็กบ่เข้าเด้ เพราะว่าใบตองเพิ่นหนาเด้พี่น้อง ใบตองเพิ่นหนาได้เวลาพับแบบนี้เลย นี่ ลูกสเตปเปิลก็ต้องคมพร้อมจ้ะ นี่สเตปเปิลของพัชชาราคาสองร้อยห้าสิบบาทเด้อพี่น้องเด้อปากกว้างใช้ดีเบอร์สิบแล้วก็ใช้ทน เออคำผู้ใดบ่มั่นใจคิดว่าโอ้ยใช้เทื่อสองเทื่อสิพังสิเพแล้วก็ บ่ต้องสั่งพี่น้องจ๋าเออ เพราะว่า คำว่าใช้เทื่อสองเทื่อเนาะในตลาด อันละร้อยกว่าบาทอันละหกสิบเจ็ดสิบก็ยังใช้ได้สามสี่เดือนหั้นนะเว้าพื้นหั้นนะ เนี่ย ถ้าไผบ่มั่นใจว่ามีรับประกันบ่ใช้เทื่อสองเทื่อแล้วจะพังจะเสียบ่ บ่ต้องสั่งให้ไปซื้ออัน อันทึกๆอันละร้อยกว่าบาทไปใช้พี่น้องจ๋าอืมคำเสียแล้วก็ทิ่มไปโลดหั้นนะ แต่ว่าพื้นนะพัชชาบ่สามารถรับประกันได้ดอกกำไรอันละยี่สิบสามสิบบาท จักสิเป็นรับประกันแนวใดพี่น้องอืม แต่ถามว่าใช้ดีบ่ดีทนบ่ทนสำหรับพัชชาใช้นะแต่ถ้าไผซื้อไปแล้วว่าโอ้ยมันแม็กบ่ได้เลยมันบ่เข้าเลยอันนี้อันนั้นสำรุดเขาเปลี่ยนอันใหม่ให้เลยพี่น้องจ๋าแต่บ่ได้ว่ารับประกันให้ทักมาบอกแล้วเปลี่ยนอันใหม่ให้เลยเนาะ นี่ซับว่างเด้อจ้ะชั้นแรกสี่กาบชั้นที่สอง ชั้นที่สองกับสี่กาบหัดซับว่างกันไปซับว่างกันมาสิซื้อจ้ะ เพราะแต่เรื่องแม็กค่อยละลืมเบิ่งบักเบงนี่ซับว่างกันแนวนี้ละจ้ะ เพราะว่าพี่พัชชาว่าเพราะว่ามีมื้อนี้ลูกค้าทักมาสิถามชื่อแล้วถามว่า มีรับประกันไหมคะก็เลยว่าบ่ได้รับประกันรับประกันอะไรคะก็เลยว่าเนาะ ลูกค้าว่ากลัวใช้สองครั้งสามครั้งแล้วมันเสียค่ะ ข้อยก็เลยว่าเออกลัวมันเสียแล้วก็ไม่ต้องซื้อค่ะข้อยก็เลยว่าแนวนี้เลยพี่น้องจักเพิ่นสิเครียดบ่เครียด อีหลีเด้ คำว่ามันเสียเอาไปแล้วมันใช้บ่ได้มันชำรุดหาเปลี่ยนอันใหม่ให้เลยนะ มันก็คือสิบ่ใช้เทื่อสองเทื่อละเสียดอกพัชชาก็ใช้มาเป็นปีละ ราคาก็บ่ได้แม่นถูกๆเนาะพี่น้องเนาะสิเว้าอะไรก็ได้ มันก็สมราคาได้ใช้มาเป็นปีแต่ว่าพื้นบางคนเขาเจ้าก็บ่กล้าซื้อเนาะ เพราะว่าเห็นแพงเด้เขาเจ้าก็ถามเบิ่งหั่นล่ะ ข้อยก็ลืมบอกเขาเจ้าว่า ไปซื้ออันละร้อยไซซะ มันเสียแล้วก็จังเปลี่ยนใหม่ ซับว่างไปซับว่างมาพี่น้องจ้า เห็นบ่ ถ้าลูกสเต็ปเปิลบ่คมมันแม็กบ่เข้าค่อยรอให้ซุมเจ้าไปลองโลดนี่กีบหนาแบบนี้ซุมเจ้าไปลองใส่รถลูกสเต็ปเปิลนะค่อยให้ตัวนี้ที่หนึ่งค่อยน่ะลองมาหลายยี่ห้อแล้วพี่น้องลูกสเต็ปเปิลก็ได้ ลองอีหลีหรอลองมาหลายยี่ห้อยี่ห้อที่ว่าเคยใช้ดีๆกล้องสีเขียวนะก็จนว่าปวดแขน ลองใช้มาแล้ว ตะกี้กับใช้แต่ยี่ห้อกล้องเขียวหั่นละ หลังๆมาใช้ตัวนี้ละติดใจพี่น้องจ้า อืมสเต็ปเปิลนี่ส่วนมากมีแต่ลูกค้าแบบที่เคยซื้อไปแล้วเพิ่นกลับมาซื้ออีกได้พี่น้องจ๋าสเต็ปเปิลพัชชานะ เพิ่นเคยใช้แล้วเพิ่นก็กลับมาซื้ออีกมีแต่ลูกค้าเก่าๆส่วนมากนะ ถ้าลูกค้าใหม่ๆเพิ่นก็ยังแบบตกใจราคาอยู่หั่นนะ แต่คือว่าราคานี่ก็คือว่ารวมส่งได้พี่น้องจ๋าค่าส่งก็สี่สิบห้าสิบแล้วพี่น้องค่ากล่องก็สี่บาทละ กล่องอันแพ็คของนะ เก็บปลายทางพี่น้องพัชชาก็ได้เสียอีก เอ่อสามเปอร์เซ็นต์จ้ะ นี่ดิ ถ้าวางไปถ้าวางมาแล้วนี่เริ่มเป็นรูปเป็นทรงแล้วงามบ่พี่น้อง ค่อยละมัวแต่ว่าเรื่องสเต็ปเปิลขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้ออือ <laughs> นี่ซับวางไปซับวางมา กีบบ่พอซ้ำก็สิได้กีบซะอีก เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วพี่น้องเห็นบ่กีบนี่ค่อนข้างหนาเด้พี่น้องจ๋าบ่แม่นค่อยเว้าเอาใด คำลูกสเต็ปเปิลบ่ดีนี่บ่เข้าเฮ็ดใดก็บ่เข้าแต่อันนี้เนอะโอ้ยบีบลงไปโลดจ้ะปรับปรับปรับ เข้ากันหนาซั่นใดส่ำนึงเด้อบ่แม่นหนาว่าซั่นก็สิให้เข้าเด้พี่น้องเอ้ย ก็ความใหญ่ความยาวก็ตามลูกสเต็ปเปิลเห็นบ่ปั๊บปั๊บปั๊บเข้าดีคือหยังนี่ บ่แม่นว่าค่อยเว้าเอาซุมเจ้าต้องลองเองจะได้ฮู้เนาะ ซับว่างไปซับว่างมาพี่น้องจ๋า ขันหมากเบ็งตัวนี้จะเป็นแปดทิศเนาะ แปดทิศแล้วก็สั้นละสี่กาบเด้อพี่น้องเด้อ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วก็งามแต่ว่าหันดี อืม เสร็จแล้วพี่น้องจ๋า ต่อไปพัชชาจะทำตีนบักเบงงามเนาะพี่น้องเนาะ ค่อยละมากเบอร์ อืม ตีนบักเบงก็จะเปลี่ยนรัดข้อธรรมดาพี่น้องจ๋า เดี๋ยวพัชชาเปลี่ยนแล้วจะมาเบิ่งนำกันสิบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งเพราะว่าเคยเห็นหลายคลิปแล้วเนาะจ้า แล้วเรียบร้อยพี่น้องจ๋าเป็นจั่งใดเจ้าค่ะ สวยงามบ่ดี ขันหมากเบงกีบการเวกพี่น้องจ๋าเบิ่งทางเทิงลงมาเห็นบ่ เพิ่นจะมีมิติกว่ากาบบักเบงโบราณได้พี่น้องเอ๋ย อันนี้พัชชาบ่ได้เอดอกไม้ให้เบิ่งเด้อจ้า พัชชาอยากให้เห็นลวดลายของใบตองเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยบ่ได้เอดอกไม้ให้พี่น้องเบิ่ง เป็นจั่งใดก็ติชมเข้ามาพี่น้องจ๋าว่าถึกอกถึกใจพี่น้องบ่ถึกอกถึกใจพี่น้องบ่ดีคำว่าถึกอกถึกใจพอมกพอใจแหละก็ฝากพี่น้องกดแชร์เป็นกำลังแรงใจพัชชาในเด้อพัชชาสิได้เฮ็ดคลิปดีๆให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมหากผิดพลาดประการใดไปพัชชาเว้าบ่รู้เรื่องสอนบ่เข้าใจเว้าเร็วเกินไปเนาะบ่ถึกอกบ่ถึกใจแนวไหนก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องจ๋าพบพ้อกันคลิปหน้าจ้าไปแล้วจ้าอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนบ่ให้เจ็บบ่ให้ไข้บ่ให้จนจ้าสวัสดีจ้า